สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนภาษาไทยค่ะ วันนี้พบกับครูเงาะในกิจกรรม การนำคำมาแต่งให้เป็นประโยคค่ะเด็กๆ แต่ ว่าแต่ว่าเด็กๆจะจำได้ไหมนะ ว่าการแต่งประโยคนั้น มีส่วนประกอบอะไรบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน เรามาฝึกสมาธิกันสักนิดนึงก่อนนะคะ มาค่ะเด็กๆ เรามาบริหารสมองกันหน่อยนะคะ มาทำพร้อมๆกับครูเงาะเลยนะคะ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ อีกรอบหนึ่งนะคะจะเร็วขึ้นนะคะ มือมือมือตบตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆเราได้ฝึกสมาธิกันแล้วแสดงว่าเด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กับครูเงาะแล้วใช่ไหมคะ แต่ก่อนอื่น เด็กๆเรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่า ประโยคคืออะไร เด็กๆสามารถตอบคุณครูได้เลยนะคะ เพราะว่าเราได้เรียนรู้กันมาแล้วจำได้ไหมเอ่ย ประโยคคืออะไร เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ประโยคคืออะไร ตอบพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆครูเงาะรอฟัง ประโยคคือ การนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไป มาเรียงต่อกัน เพื่อให้ได้ใจความนะคะ สามารถสื่อความหมายได้ บอกเราได้ว่าใคร ทำอะไรที่ไหน หรืออย่างไรนั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ตอบได้ทุกคน แสดงว่าเด็กๆมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของประโยคกันมาแล้วนะคะ สุดยอดเลยค่ะ วันนี้ครูเงาะมีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ร่วมทำกับคุณครูด้วยนะคะ คือ การนำคำมาแต่งให้เป็นประโยค กติกาก็คือครูเงาะจะมีคำมาให้เด็กๆได้เลือกและมาช่วยกันแต่งให้เป็นประโยคนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปแต่งประโยคกันนั้น เรามาดูคำกันค่ะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ คำแรกเลยค่ะ ขยะ คำต่อไป ปลูก คำต่อไปค่ะ ฝน คำต่อไป นิทาน คำต่อไปค่ะ มะม่วง คำต่อไปค่ะ ร้องเพลง คำต่อไปค่ะ เลี้ยง คำต่อไปค่ะ วัด สุดท้ายแล้วนะคะ คำว่า แม่ไก่ เอาละค่ะเด็กๆเรามาเริ่มแต่งประโยคกันเลยนะคะ มาดูกันค่ะ เด็กๆจะเลือกคำไหนกันนะ น้องตัน น้องตันเลือกคำไหนดีคะ คำว่า ปลูกใช่ไหมคะมาค่ะเด็กๆคำว่าปลูกเป็นกริยานะคะมาหาประธานกันก่อนค่ะประธานเป็นใครดีคะ พ่อ เป็นพ่อนะคะ พ่อปลูกอะไรคะ ปลูกต้นไม้ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ พ่อ ปลูกต้นไม้ พ่อเป็นประธาน ปลูกเป็นกริยา ต้นไม้เป็นกรรมใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ มาดูคำต่อไปกันค่ะ เด็กๆจะเรียกคำไหนนะ น้องเอิญ น้องเอิญจะเรียกคำไหนดีคะ คำว่า มะม่วงใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะ ไหนลองแต่งเป็นประโยคสิคะ แต่งว่า ฉัน กินมะม่วง เก่งมากเลยค่ะอีกรอบนึงนะคะ ฉัน กิน มะม่วง มาดูกันนะคะฉัน เป็นประธาน กิน เป็นกริยา มะม่วงคือกรรมนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ มาดูข้อต่อไปกันค่ะ เด็กๆคนไหนนะ จะมาช่วยคุณครูเลือกคำ น้องสีตังค่ะ เลือกคำไหนดีคะ คำว่า นิทานใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ มาช่วยน้องสีตังแต่งเป็นประโยคกันนะคะ แม่ อ่าน นิทาน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆมาอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่ อ่าน นิทาน มาดูกันค่ะ แม่ เป็นประธาน อ่าน เป็นกริยา นิทาน เป็นกรรมของประโยคนะคะ เอาละค่ะเด็กๆมาดูคำต่อไปกัน เด็กๆจะชอบคำไหนนะ น้องเบลช่วยคุณครูเลือกหน่อยสิคะเด็กๆช่วยกันค่ะ น้องเบลอยากได้คำไหนคะ อ๋อคำว่าเลี้ยงใช่ไหมคะ มาค่ะเด็กๆมาช่วยน้องเบลแต่งประโยคกัน เลี้ยงเราจะแต่งว่าอย่างไร เอาพี่ พี่เป็นประธานนะคะ พี่ เลี้ยง เลี้ยงอะไรคะ เลี้ยง ปลาทอง เก่งมากเลยค่ะน้องเบลและก็เพื่อนๆด้วยนะคะ มาอ่านประโยคอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่ เลี้ยงปลาทอง พี่เป็นประธาน เลี้ยงเป็นกริยา ปลาทองเป็นกรรมนะคะ เด็กๆคะเด็กๆมีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของประโยคกันหรือยังคะ จากการสังเกตเด็กๆสามารถแต่งประโยคกันได้คล่องมากยิ่งขึ้นนะคะเด็กๆ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ แต่งประโยคได้คล่องมากขึ้นนะคะ การบ้านวันนี้ไม่ยากค่ะไม่ยาก ยังมีคำที่ยังไม่ได้แต่งเป็นประโยคอยู่นะคะ ที่ครูง้อให้ไว้ ยังเหลือคำว่า ฝน ขยะ ร้องเพลง วัด แม่ไก่ การบ้านของครูง้อวันนี้ก็คือ ให้เด็กๆเลือกคำมา3คำค่ะ และให้เด็กๆแต่งเป็นประโยคมานะคะ3ประโยค3คำนะคะเด็กๆ อย่าลืมถ่ายรูปผลงานมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ เด็กๆจะแต่งประโยคอะไรกันมาบ้างนะ อยากดูแล้วล่ะค่ะ รีบๆส่งมานะคะ คุณครูรออยู่ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะครูง้อไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ